ของหายาก rare item มาเสิร์ฟแล้วค่ะ C220d AMG Dynamic W206 ค่ะ โฉมนี้เป็นโฉมปี 2022 จดทะเบียน 2023 นะคะ เลขไมล์ใช้งานมาน้อยเพียงแค่ 37,000 กิโลเท่านั้นค่ะ ราคาออกห้างอยู่ที่ 2,990,000 บาทนะคะ วันนี้ประหยัดไปกว่าล้านกว่าบาทเลยค่ะ เสนอขายเพียง 1,899,000 บาทเท่านั้นค่ะ คันนี้นะคะมาพร้อมกับ warranty สูงสุด 2 ปี 70,000 โลแถมให้อีกด้วยค่ะ ที่สำคัญได้เป็นรถเครื่องยนต์ดีเซลล้วนเลยนะคะ ให้พละกำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 200 แรงม้าเลยนะคะ ใครสนใจค่ะ คันนี้ราคาพิเศษเพียงแค่ 1,899,000 บาทเท่านั้นนะคะ ใครสนใจเนี่ยรีบติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะ